คนอื่นร้องไม่ปังแต่พอเข้าปากนักร้องคนนี้โอ้โหดังเปรี้ยงทั่วประเทศ มีเพลงดังอมตะเพลงหนึ่งที่แต่งโดยครูเพลงนักเรียบเรียงเสียงประสานยอดฝีมือผู้ล่วงลับคือครูพีระ ตรีบุปผาเพลงเอกของท่านทั้งในแง่ของการแต่งคำร้องทำนองและเรียบเรียงดนตรีคือเพลงผู้เสียสละซึ่งเพลงนี้ครั้งแรกที่ได้รับการบันทึกเสียงยังไม่เป็นที่รู้จักนักครั้งที่สองที่มีผู้นำมาขับร้องอีกก็ยังไม่เป็นเพลงดังที่คนทั้งประเทศให้การตอบรับแต่พอครั้งที่3เท่านั้นแหละคราวนี้เพลงเปล่งประกายถึงขีดสุดกลายเป็นเพลงที่ได้ใจคนอกหักคนผิดหวังในความรักทั้งประเทศไปเต็มๆรายละเอียดจะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยครับใช่ฟ้า บันดาล ให้เธอเป็นคู่ของพี่ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้รักมีเพียงชั่วหวานชื่นพี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืนขอให้รักรวยรื่นเหมือนรักพี่เถิดดวงใจไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลันด้วยมือพี่หลั่งรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรสพระธรรม นี่คือเนื้อเพลงที่เป็นวรรคทองท่อนจำจากเพลงผู้เสียสละซึ่งวลีไปเถิดทั้งคู่เคยมีตลกเอาไปเล่นมุกโยนรองเท้าทิ้งแล้วก็ร้องว่าไปเถิดทั้งคู่แสดงถึงความเป็นที่นิยมความเป็นที่จดจำของแฟนเพลงได้ดีน้อยคนจะทราบว่าเพลงผู้เสียสละที่ครูพีระ ตรีบุปผานักแต่งเพลงนักเรียบเรียงเสียงประสานผู้ซึ่งจากโลกไปด้วยโรคเบาหวานความดันโลหิตต่ำและเส้นเลือดตีบในวัย 69 ปีได้ประพันธ์ขึ้นนั้นคนที่ร้องเพลงนี้คนแรกไม่ใช่สายัณห์ สัญญาที่แฟนเพลงทั้งประเทศรู้จักผ่านน้ำเสียงของเขาความจริงคือเพลงผู้เสียสละบันทึกเสียงครั้งแรกโดยครูสมยศ ทัศนพันธ์และครั้งที่สองนักร้องที่นำมาบันทึกเสียงก็คือทูล ทองใจซึ่งการบันทึกเสียงทั้งสองครั้งนี้ร้องในแนวเพลงลูกกรุงแต่พอครั้งที่3เมื่อเพลงนี้ได้รับการบันทึกเสียงร้องโดยสายัณห์ สัญญาซึ่งร้องออกมาในแนวลูกทุ่งเต็มตัวปรากฏว่าได้รับความนิยมได้รับความชื่นชอบล้นหลามมีผู้วิเคราะห์ว่าเหตุที่เพลงนี้ได้รับความนิยมตอนที่สายัณห์ สัญญานำมาขับร้องคงเป็นเพราะเนื้อหาที่แสนเศร้าของคำร้องของท่วงทำนองผสมผสานกับแนวเพลงแนวดนตรีแบบลูกทุ่งที่สำคัญคือการถ่ายทอดผ่านฝีมือการขับร้องของพี่เป้า สายัณห์ สัญญาของแฟนเพลงซึ่งใส่อารมณ์ลูกเอื้อนที่สะเทือนอารมณ์แต่ละคำชัดถ้อยชัดคำเต็มหู เล่าเรื่องเล่าอารมณ์ของไอ้หนุ่มในตัวละครในบทเพลงได้อย่างถึงจิตถึงใจการตีความเรื่องราวในเพลงแล้วเล่าออกมาผ่านเสียงร้องของสายัณห์ทำให้เพลงนี้มีเลือดเนื้อมีวิญญาณมีน้ำตาเข้าถึงอารมณ์ของคนเศร้าโดดเด่นและฉีกออกมาจากเวอร์ชั่นที่เป็นเพลงแนวลูกกรุงซึ่งนักร้องรุ่นครูได้ร้องไว้ก่อนแม้จะมีความไพเราะในแบบของท่านแต่ว่าคล้ายเพลงนี้จะถูกจริตกับสไตล์เพลงลูกทุ่งมากกว่าผู้ฟังแฟนเพลงจึงเทคะแนนหัวใจให้เวอร์ชั่นของสายัณห์ สัญญาอย่างล้นหลามความสำเร็จของเพลงนี้ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งตัวเพลงที่ลงตัวดนตรีที่กลมกล่อมแต่ขาดเสียไม่ได้ก็คือความเป็นอัจฉริยะในการร้องเพลงของนักร้องแหบเสน่ห์สายัณห์ สัญญาในการดีไซน์ว่าจะเปล่งคำร้องแบบไหนออดอ้อนจุดใดเล่นลูกเอื้อนตรงไหนหยอดตรงไหนเน้นตรงไหนโดยรวมแล้วฉบับสายัณห์ สัญญาขับร้องทุกอย่างจึงลงตัวมากๆแม้ครูพีระ ตรีบุปผาได้จากพวกเราไปแล้วแต่ยังทิ้งผลงานที่ยังคงคลาสสิกฟังเมื่อไหร่ก็ได้รับรสชาติความกลมกล่อมจากคำร้องทำนองและการเรียบเรียงดนตรีของท่านอยู่เสมอโดยเฉพาะบทเพลงผู้เสียสละนี้เนื้อหาเป็นเรื่องของชายหนุ่มที่มีรักแท้ต่อคนรักถึงขั้นยอมเสียสละเป็นผู้เดินจากลาไปเมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมสาบานของตนจะทำให้หญิงคนรักมีความสุขได้มากกว่าส่วนตัวเองขอหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมเนื้อหาและท่วงทำนองของเพลงนี้ทั้งซาบซึ้งชวนเศร้าขยี้ความรู้สึกและสร้างความประทับใจแก่แฟนเพลงได้เป็นอย่างดีจึงได้รับความนิยมอย่างสูงถือเป็นงานชิ้นโบแดงที่เป็นเพลงครูสำหรับนักแต่งเพลงรุ่นต่อๆมาให้ได้ศึกษาและซึมซับความละเมียดละไมนอกจากงานเพลงผู้เสียสละแล้วผลงานโดดเด่นที่ได้รับการยกนิ้วของครูพีระ ตรีบุปผาก็คือเป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงมนต์รักลูกทุ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นเพลงแม่แบบของเพลงลูกทุ่งในยุคต่อๆมาลองเปิดเพลงนี้ฟังดนตรีท่อน intro ที่ครูบรรจงร้อยเรียงเสียงประสานเครื่องดนตรีที่ดูยิ่งใหญ่ผสมผสานความเป็นสากลเอาไว้ก็จะทราบได้ถึงความสามารถที่สูงยิ่งของครูพีระ ตรีบุปผาสำหรับประวัติของครูพีระ ตรีบุปผาครูเพลงมากฝีมือผู้อยู่เบื้องหลังบทเพลงกว่า 1,000 เพลงมีดังนี้ครูพีระ ตรีบุปผาเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2475 ที่อำเภอเสนา บ้านแพน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในตระกูลพ่อค้าทอง รักเสียงเพลงตั้งแต่เด็กๆ โดยเฉพาะเพลงของครูสมยศ ทัศนพันธ์ ครูพีระเริ่มแต่งเพลงเมื่อปี 2492 โดยอาศัยการเรียนรู้จากการเลียนแบบเพลงของครูสมยศ วันหนึ่ง ครูพีระมีโอกาสได้พบครูสมยศที่โรงพิมพ์แถวสี่แยกแม้นศรีจึงขอฝากตัวเป็นศิษย์และนับถือเป็นเสมือนพี่ชายนับแต่นั้นมา หลังจากนั้นครูพีระได้มีโอกาสร้องเพลงสลับภาพยนตร์ไทย สมัยนั้นก่อนฉายภาพยนตร์จะมีรอบพิเศษที่มีวงดนตรีเล่นก่อนฉายภาพยนตร์และร้องเพลงออกอากาศตามสถานีวิทยุ อาทิเพลงเกล็ดแก้วแห่งความหลัง เหยี่ยวข่าวหนังสือพิมพ์ ดวงแก้ว ดึกแล้วพี่คอยเป็นต้น ครูพีระได้ตั้งวงดนตรีชื่อพีระศิลป์ขึ้นมา โดยวงดนตรีนี้ทำการบรรเลงเป็นประจำในภาคบ่ายของวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกาโดยใช้ผลงานการประพันธ์เพลงและเรียบเรียงเสียงประสานของตัวเองทั้งหมดและก่อนออกอากาศวิทยุนั้นครูพีระจะต้องส่งบทเพลงให้ดนัยศรียาภัยซึ่งเป็นหัวหน้ากองตรวจสอบบทเพลงก่อน 7 วันด้วยความเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานครูพีระจึงทุ่มเทเวลาให้กับวงดนตรีอย่างหนักโดยได้หัดเรียนเขียนโน้ตด้วยตัวเองจากการอ่านตำราของพระเจนดุริยางค์จนกลายเป็นบันไดขั้นสำคัญทำให้ก้าวมาสู่การเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานหมายเลขหนึ่งของวงการภาพยนตร์ไทยในยุคทองของหนังเพลงลูกทุ่งอาทิเช่นภาพยนตร์เรื่องชาติลำชีสุรพลลูกพ่อมนต์รักลูกทุ่งฝนเดือนหกเพลงรักลูกทุ่งเทพธิดาโรงแรมเจ็ดประจันบานลูกสาวกำนันทุ่งกุลาร้องไห้เป็นต้นนอกจากนั้นผลงานเพลงเยี่ยมๆของครูพีระก็ได้กำเนิดขึ้นในช่วงที่ท่านได้ร่วมงานใกล้ชิดกับ3สุดยอดนักร้องในสมัยนั้นคือสมยศ ทัศนพันธ์ทูล ทองใจไพรวัลย์ลูกเพชรซึ่งมีทั้งเพลงแนวลูกทุ่งและลูกกรุงผลงานเพลงที่ครูพีระแต่งไว้นั้นมีกว่า 1,000 เพลงเช่นเพลงผู้เสียสละแม่นางนกขมิ้นอย่ามาคิดถึงฉันเลยแก้วลืมคอนกระท่อมวิปโยคดึกแล้วพี่คอยเสียงครวญจากเหมันลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นต้นโดยลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดตกอยู่ที่ทายาทครูพีระสมรสกับนางสมจิตตรีบุปผาพักอาศัยที่บ้านหลังสุดท้ายที่ซอยสันทัดแถวเขตดุสิตกรุงเทพมหานครมีบุตร2คนคือระพีตรีบุปผาและชัตยาตรีบุปผาผลงานเกียรติยศของครูพีระได้แก่ปี 2508 ได้รับพระราชทานแผ่นเสียงทองคำเพลงพุทธภาษิต3รางวัลคือประเภทคำร้องประเภททำนองและเรียบเรียงเสียงประสานปี 2514 ได้รับพระราชทานแผ่นเสียงทองคำ3ประเภทได้แก่ประเภทกเพลงมนต์รักชาวไร่ประเภทขอเพลงแววเสียงซึงประเภทคอดนตรีลูกทุ่งยอดเยี่ยมจากเพลงมนต์รักชาวไร่ปี 2516 ได้รับรางวัลเมขลาหรือตุ๊กตาทอง1รางวัลประเภทสร้างดนตรีประกอบภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมเรื่องแม่สีไพรสร้างและกำกับโดยวิจิตรคุณาวุฒิปี 2521 ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำ1รางวัลจากเพลงผู้เสียสละประเภทเรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยมโดยเพลงนี้มอบให้สายัณห์ สัญญาขับร้องวันที่ 27 เมษายน ปี 2545 วงการเพลงลูกทุ่งได้สูญเสียครูพีระ ตรีบุปผานักแต่งเพลงนักเรียบเรียงเสียงประสานคนสำคัญไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคเบาหวานความดันโลหิตต่ำและเส้นเลือดตีบในวัย 69 ปี Huadee Channel ขอขอบคุณครูพีระ ตรีบุปผาที่ได้สร้างสรรค์บทเพลงและเสียงดนตรีอันไพเราะฝากไว้ให้คนรุ่นหลังได้ฟังได้ลิ้มรสทิพย์แห่งเสียงเพลงเสียงดนตรีไปตราบนานเท่านานขอบคุณมากครับ